อันยอง ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้มาเจออ๋อ <laughs> เดี๋ยวป้าทำคลิปแป๊บนึงลูก <laughs> หนูจะเอาอะไร กินมาม่า ให้แม่ ให้แม่ทำมันลูก เดี๋ยวป้ากิน ให้แม่ทำชอบครับ เอามาม่าแห้งนะ <laughs> อ่า เมื่อกี้ถึงไหนฮะ ว่าวันนี้มาทำคลิปรีวิว เอาไม่ใช่รีวิวพูดผิดครับ มาทำคลิป เอ่อ เกี่ยวกับ การ ทำขาครับ ทำขาลองตัวเขาเรียกว่า <coughs> ปากจับ สินค้าครับ ปากจับพวกอะไรพวกตัวอะไรอย่างนี้เนาะ ผมกดให้ดู ยิ่งพูดไป <laughs> ไม่พอ โอเค โอเค มากวนมา ครับ นี่นะฮะ ครับ สวัสดีครับ ดีไหมลูก อ๋อ ตัวนี้ครับ เป็น เดี๋ยวป้าทำงานก่อนลูก โอเค โอเค นะครับ มาตัวนี้ครับ ที่ที่ผมซื้อมาเนาะ เดี๋ยวผมเปิดไฟดู ปั๊บ เอาให้ เปิดไฟ อุ้ย เดี๋ยวไปนะครับ เพื่อนๆ เอ่อ นี่ครับ จะเป็นตัวนี้ที่ผมรุ่นเนาะ ซื้อมา มันจะเป็นแบรนด์ ตัวนี้มีแบรนด์ครับเนาะ ก็เตรียมผมจะเอาอธิบายไปเมื่อวาน ถ้าใครได้ได้ดูคลิปผมครับ ก็จะเป็นตัวนี้ครับเพื่อนๆ เอ่อ เหล็กหนักครับตัวนี้แข็งแรงหนา แล้วก็ เอ่อ แกนใหญ่ครับเนี่ย แกนหมายถึงตัวนี้นะฮะ ตัวที่เป็นตัวดึงเหล็กครับ ตัวนี้สำคัญมาก เพราะว่าเขาจะมีเกลียวดึงเหล็กฝั่งนี้ครับ ดึงดึงดึงเพื่อให้บีบอัดตรงนี้ เพราะปากก็จะเสมอมากครับ นี่ปากคม คมแล้วก็เสมอครับ เอาไว้จับชิ้นงานนะเพื่อนๆตัวนี้เนาะ ซึ่งวันนี้มาผมก็จะมาเอ่อทำการ เอ่อให้ให้ดูเพื่อนๆดูก่อนเนาะ นี่ผมไปรื้อหลังบ้านมา เดี๋ยว ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นเหล็กหนาครับ เรามาเชื่อมติดติดไว้แล้วตัวนี้ก็ทำการ อุปกรณ์เอ่อที่เราเอ่อตั้งแปลนไว้ครับ ก็จะเป็นประมาณว่า จะมีที่ผมไปหาได้หลังบ้านก็จะมีเหล็กหนาเหมือนกันนี่ครับ หนาเยอะเลยครับ หนาแบบเจาะผ่านยากเลยตัวนี้ ต้องใช้เหล็กแผ่นหนาใหญ่ อันนี้ผมจะทำฐานมันเนาะ ทำฐาน แล้วก็จะมีอีกชิ้นหนึ่งเดี๋ยวไปนะครับ อันนี้นี่ก็เหล็กหนาเหมือนกันครับ เราจะเจาะใช้แผ่นเหล็กใหญ่ๆนี่นะ เพื่อที่เราจะเอาเจ้าเครื่องเนี้ยอยู่ข้างบนนี่ฮะ เพราะว่าผมอยากให้เขาฟรีได้ครับ หมายถึงว่าให้เขาหมุนรอบตัวเขาได้นะเวลาเราเอ่ออยากจะจับชิ้นงานอะไรเราจับหมุนได้เลยอะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งเราก็จะใช้เจ้าตัว อันนี้ผมไปหามาได้ครับข้างหลังบ้าน ก็คือทุกอย่างนี่เป็นอะไรที่อยู่หลังบ้านหมดครับ เหล็กเหล็กอะไรที่หลังร้านก็จะเยอะมากครับเนาะ ที่ผมมา ก็ อ๋อนี่ครับ ก็จะเป็นลูกปืน เดี๋ยวตัวนี้เราใส่จระบีครับ เราต้องใส่จระบีให้เต็มนี้ แล้วเราจะทำการ ติดตั้ง ตั้งไปเราก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมผมที่ผมมองแปลนไว้นะครับ ก็อ่านอ่านเกมไว้ เพราะมันมีรูอยู่แล้วครับ เราก็จะทำการ อันนี้ผมถ่ายมือเดียวเนาะก็เหมือนเดิมครับทำงานยากเหมือนเดิม เราก็จะทำการอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะตัดตัดน็อตตัวที่ยาวออกครับ เพื่อจะใส่ ใส่เกลียวน็อตไปตัวนึงครับน็อตเขาก็จะเป็นน็อตตัวนี้เราก็ขันอัดล็อกแน่นครับ ส่วนแท่นตัวนี้เขาจะมีรู mark อยู่ครับเนาะเพื่อนๆเอ่อแต่ตัวนี้นะผมยกให้ดูแอปประมาณนี้เลย เราก็จะขันอัดให้แน่น หรือบางท่านก็เชื่อมติดก็ได้แต่ผมไม่เชื่อมติดนะครับ ผมก็จะอัดให้แน่นแล้วก็แต้มหัวนิดนึง เพื่อจะเอาลูกปืนตัวนี้ลงมาใส่เหล็กข้างล่างนี่ครับนี่ฮะ ก็จะอยู่ประมาณนี้เลย มองเห็นเปล่าไม่รู้เพื่อนๆนี่เลยตั้งประมาณนี้เพื่อนๆเพื่อที่เราจะหมุนแกนตัวนี้ฟรีได้ครับเนี่ยมันก็จะประมาณว่าให้แท่นเจ้าตัวเนี้ย ที่เรามันจะมีรูอยู่ฮะเนี่ยสองฝั่งของเขา สองฝั่งครับแท่นหนักๆเนี่ยเราก็จะมาเจาะรูใส่เพจตัวนี้ครับ เจาะเจาะเป็นสี่ตัว แล้วก็ตัดตัวนี้ออกนะฮะเพื่อจะให้เขาฟรีได้ครับ แล้วก็ประมาณว่าเราไม่ต้องแต้มติดครับ เราจะถอดได้ครับน็อตตัวใหญ่หน่อยขันล็อกตัวนี้ เราก็จะหมุนแท่นเจ้าตัวนี้ได้จากข้างบนนี้นะเพื่อนๆอย่างนี้เลย ประมาณนี้เลย ก็จะทำให้มันเอ่อทำงานสะดวกขึ้นครับ เวลาเราอยากจะหมุนไปด้านไหนไปไปเชื่อมเอ่อไปจับด้านไหนมันก็จะง่ายขึ้นเนาะเพื่อนๆส่วนการ ส่วนแท่นแท่นเคาะตัวนี้ครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้แท่นเคาะเพื่อนๆเราก็จะมาใช้แผ่นเหล็กนี่เลย เราก็จะมาเคาะบนนี้เลย อันนี้เป็นเหล็กหนาที่ผมซื้อมานะแผ่นใหญ่เนี่ยเราก็จะเคาะบนนี้แทนเนาะเพื่อนๆนี่โต๊ะก็จะเป็นการต่อขึ้นมา อ่าแต่ก็ถ้า เคาะทำงานเล็กน้อยสบายเหล็กหนาครับเนาะตัวนี้เชื่อมง่าย ที่เราเน้นเป็นโครงเหล็กก็เพราะว่าเวลาเราจะเชื่อมอะไรทีเราก็ใช้ตัวนั้นคีบอ่า ใช้สายกาวพวกนี้คีบได้เลยอย่างประมาณนี้ เราก็คีบโครงได้เลย มับเอาให้อย่างนี้เลย แล้วเราก็จะเชื่อมได้เลยครับนะเพื่อนๆก็ทำอะไรมาวางบนแท่นใหญ่นี่เราก็จะเชื่อมได้เลย เป็นงานเหล็กงานไม้โอเคครับเพื่อนๆนี่ก็จะห้านาทีแล้วเดี๋ยวไงผมมาทำให้ดูว่าขั้นตอนประมาณไหนเนาะเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆสนใจเอาไป D I Y ครับพวกนี้ก็เป็นงาน D I Y นะครับทำให้มันที่เราอยากได้ เนาะผมก็พูดไม่ค่อยถูก <laughs> โอเคครับเพื่อนๆสวัสดีครับ